สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ค่ะทุกคน วันนี้บุ๋มมาอยู่กันในห้างอีเกียนะคะ คือแบบนี้บุ๋มเห็นคนอื่นเขาเล่นกันไปเยอะมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าช่องเรายังไม่เคยเล่นสักทีนะคะ <laughs> วันนี้เห็นผ่านๆก็เลยอ่ะแวะมาเล่นกันสักหน่อยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้บุ๋มก็จะทำการมาสร้างบ้านภายใน 10 นาทีนะคะ บุ๋มตั้งเวลาไว้ 12 นาทีเผื่อเปิดคลิปไป 2 นาทีไง ตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ ให้เราสร้างบ้าน ดังนั้นก็เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะสร้างลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลืมแบบสปาวไอ้นี่ออกมาสักหน่อยนะคะทุกคน โอเค เอามาสัก 3-4 ตัวเนาะ อ่าฮะ แล้วก็เอาตัวใหญ่มาด้วยดีไหมทุกคน นี่โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้าน 10 นาทีของบุ๋มจะสามารถทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยในคืนนี้ได้หรือเปล่า อย่างก่อนอื่นเลยหาทำเลที่ตั้งเหมาะๆสำหรับการทำบ้าน รู้สึกเหมือนกันไหมว่าถ้าเรามาทำตรงนี้มันจะง่ายกว่า มันมีผนังให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ฮะ ทำไมบุ๋มไม่รู้จักทำอะไรที่มันง่ายๆ นี่แหละ 10 นาทีไม่ได้หมดเพราะอะไรหรอก หมดเพราะทะเลาะกับตัวเองนะคะเอ๊ะนี่หน้าต่างบ้านเรา ตอนนี้บุ๋มอัดคลิปไปประมาณ 3 นาทีแสดงว่าเหลือประมาณ 7 นะคะ ปึ๊บ ตรงนี้ก็แบบเป็นทางเข้าออกได้ บุ๋มยังไม่ถนัดกับการแบบพลิกของนะคะทุกคนต้องขออภัยด้วยโอ้ยมันไม่ได้อาหารอื่นมาวางดีกว่ามันดูหวาดเสียวเกินไป วิธีนอนที่นอน เตียงใหญ่ๆแบบนี้ชอบ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอ้าวเข้าไม่ได้ ข้างในนี้มีโอ้ยมีทุกอย่างยกเว้นสิ่งที่เราต้องการแฮะ เดี๋ยวนะ มันใหญ่เกินไปใช่ปะเนี่ย เอาอันอื่นทุกคน <laughs> โอ้ยดูว่ามัน6 นาทีแล้ว จะทันไหมเนี่ย เตียงนอนเล็กๆแถวนี้ไม่มีเลยหรือไง อุ้ยเดี๋ยวอันนี้เอาไปทำเหมือนที่มองข้างนอกได้นะคะ ข้างหน้าให้ดูดีไว้ก่อน แบบนี้สิคะ ได้แล้วได้ยังโอเค ได้ละ ได้ทางเข้าออกแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือข้างบน บนหัวนิดหน่อย มันน่าจะยกเรือนกระจกได้นะ บุ๋มจะยกไปทั้งหมดเลย อ้าวลืมไฟ นี่โจทย์ในวันนี้คือห้ามเสกของ ถามว่าเคยมาลองเล่นยังเคยแล้วนะคะ เคยมาลองเล่นแต่ว่ายังไม่ได้แคสลงไง ไม่กลับแล้วเนี่ย โอเคเราต้องการความเรียบความปัง อือฮึ จะปิดทันปะเนี่ย อุ้ยตายเร็ว เร็ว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 ตอนนี้จับอะไรได้จับวิ่งวางก่อนนะคะ <laughs> ขออภัยสำหรับมือใหม่บุ๋มอาจจะยังสร้างไม่สวยนะ พอดีเวอร์ พอดีเวอร์มาก แล้วก็ เอามาอีกยังไม่พอ และนี่ก็จะเป็นบ้านแบบเฟอร์นิเจอร์ของเรา ประมาณนี้ ถึงมันจะไม่พอดีเป๊ะๆก็เถอะ โอเค ตอนนี้บุ๋มเหลือเวลาไม่มากแล้วนะคะ ที่เราต้องทำก็คือ ปิดข้างบนให้เสร็จ ก็น่าจะโอเคละ ภายใน 10 นาทีจริงๆ บางคนอาจจะทำได้มากกว่านี้นะ แต่ว่า <laughs> เราเพิ่งหัดเล่นแบบนี้ไง ก็ต้องขออภัยด้วย ประมาณนี้ อ่ะได้แหละ ควรจะมีอะไรอีกไหมอ่ะ ที่นอนของบุ๋มก็ไม่รู้จะเอาไปทันไหมแต่ที่แน่คืออยากได้อาหารนะคะตอนนี้ อันนี้มันเป็นอ่ะ <laughs> เอากลับไปไว้บ้านก่อนแล้วกัน เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนชึบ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 อุ้ยขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อย เป็นบ้านที่ทำลำบากตัวเองแท้ๆ แล้วก็ใกล้ๆเรา มี พวกกระถางดอกไม้นะคะเก็บไปหน่อย ไม่ใช่กระถางไม้กระถางต้นไม้โอ้ยมา แปะหน้าบ้านไว้ ปูดิงสวยงาม นี่ตกแต่งหน้าบ้านไปอีกปูดิงตกแต่งอะไรก่อน อันนี้กำลังจะค่ำแล้วนะคะทุกคนจะทำอะไรก็ต้องรีบทำเอากระจกไปติดหน้าบ้านหน่อย อย่างน้อยก็มี กระจกให้ส่อง อย่าเพิ่งค่ำนะ เอายังแปะไม่หมดเลย แปะไป อ่ะตรงนี้ก็จะเอาไว้นั่งแบบว่า พิงตรงนี้ไปเลย เฮ้ ได้แหละเดี๋ยวเราหยิบอะไรใกล้ๆตัวเรามาวาง เพิ่มวางเสริม อันนี้ก็น่าสนใจ ตอนนี้บ้านเราเริ่มรกเพราะใครเพราะเรานี่แหละ เหลือเก้าอี้ค่ะเอาเก้าอี้เข้ามาใส่บ้านสักหน่อย ขอเป็นเก้าอี้หมุนๆได้นี่ มาแล้ว ฟึบ โอเค <laughs> พอใจ <laughs> ได้แบบมีเก้าอี้ในบ้านมีกระจกขาดแต่ที่นอนเท่านั้นแหละเอาจริง เฮ้ยหรือว่าเราจะเปลี่ยนมุมสักหน่อย นี่ แบบนี้น่าจะทำให้มันกว้างขึ้น อันนี้ก็มาวางไว้บนนี้เลยนี่ โอ้โห เก้าอี้นี้ก็เปลี่ยนมุม วางประมาณตรงนี้ถ้ามีที่นอนก็จะอยู่ตรงนี้นะคะบ้านเราก็จะ เสร็จสมบูรณ์ตอนนี้ยังไม่ค่ำไปต่อ <laughs> เอานี้แทนได้นี้แทนได้ ถึงมันจะไม่แบบ นั่งสบายขนาดนั้นก็เถอะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีนะคะ มา นั่งโซฟามันอาจจะไม่สบายเท่ากับอันนี้ เอ้าในบุ๋มก็จะเอาอันนี้วางไว้ประมาณ โอเคเปลี่ยนมุมไฟดีกว่า ได้แหละอ่ะ หมดเวลาหรือยังยังไม่หมดอีกเหรออ่ะไปต่อสิคะทุกคนฟึบเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไฟอุ้ยนั่นไง โอ้ยขอวางตรงนี้ โอเคโอเค ไฟตรงนี้ก็ เอามาวางให้มันเป็นแบบ ลักษณะนี่อุ๊ยอุ๊ย นี่โอเค ในที่สุดนี่ค่ะทุกคน บ้านของบุ๋มต้อง เอาประมาณนี้แหละอ่ะหวังว่าตรงนี้จะช่วยกันนะ <laughs> โอเค เรานั่งรอค่ะทุกคน กลางคืนบุ๋มตั้งไว้3 นาทีนะคะ บรรยากาศมันวังเวงมากเลยอะ ไม่มีอะไรเดินมาแถวนี้ใช่ไหม คือบุ๋มไม่ได้ปล่อยตัวเดียวนะปล่อยหลายตัวด้วย
A few moments later.
อุ้ย โอ้โหไม่ได้ตกใจอะไรหรอกตกใจเอฟเฟกต์ตอนเช้านี่แหละโอเคค่ะทุกคนในที่สุดก็เช้าแล้วนะคะก็ภารกิจของเราสำเร็จค่ะสร้างบ้านภายใน10 นาทีแต่บุ๋มคิดว่าขอเสกของมาตกแต่งหลังคาเพิ่มเติมสักหน่อยดีกว่านะคะพอดีว่ามันรู้สึกแปลกๆนิดนึงเดี๋ยวเราเอามาปิดตรงที่มันตะปุ่มตะป่ำให้หมดนะมันก็น่าจะโอเคขึ้นไม้พาเลตก็สวยนะโอเคมาให้หมดแล้วบุ๋มก็คือมีทั้งไม้พาเลตแล้วก็อันนี้เหรอเอาวางไว้ก่อนไม้พาเลต <laughs> เดี๋ยวค่อยวางทีหลัง ตอนนี้ขอขึ้นมาทำไอ้นี่ให้เสร็จก่อน บุ๋มเสกมาประมาณ4 อันนะจำได้ ขาดอะไรไป ได้อยู่นะ แต่มันไม่เท่ากันใช่ป่ะตรงนี้ โอ้โห อันเดิมสวยกว่าเยอะเดี๋ยวจะตาย <laughs> จะตายเพราะ energy หมดไม่โอ้ยไม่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 โอ้ยไม่ นิดเดียว เอาเป็นว่า <laughs> ในที่สุดแล้วก็ตายด้วยค่ะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ตายเพราะฝีมือของ SCP ใช่ไหมมันก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับการเอาชีวิตรอดทำบ้านภายใน10 นาทีนะคะก็ถ้าหากทุกคนชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย